สวัสดีครับกลับมาพบกับหมอปองสอนเลี้ยงเด็กอีกครั้งหนึ่งนะครับช่องที่มีหมอลูก3นะครับพร้อมประสบการณ์ 18 ปีในการดูแลเด็กวันนี้เนี่ยเรามาขึ้นผัสสะอีกอันนึงครับเราเรียกว่าผัสสะที่ 2 คือผัสสะ Sense of Life Sense of Life หรือผัสสะของความมีชีวิตชีวาเอ๊ะไม่เคยได้ยินเลยแต่ถ้าผมเปรียบใหม่ว่าอ้าวคุณเคยไหมที่ตื่นมาแล้วรู้สึกเพลียไม่มีแรงแฮะง่วงจังเลยหิวอ่ะไม่มีความ อยากจะทำงานละทั้งหมดเนี่ยเด็กทุกคนตั้งแต่วันแรกที่เกิดมามีสิ่งเหล่านี้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เขารู้สึกไม่สบายตัวหมอเนี่ยตอนที่อยู่ในโรงเรียนแพทย์ก็จะสอนกันว่าเด็กร้องก็ขับถ่ายหรือเปล่า กินได้ไหมท้องอืดหรือเปล่ากรณีที่ไม่สบายร้องโยเยการที่เรามีความรู้สึกชัดเจนว่าถึงเวลานี้ฉันหิวฉันต้องกินแล้วนะถึงเวลานี้ง่วงฉันต้องนอนแล้วนะถึงเวลานี้ฉันปวดหัวฉันไม่สามารถจะไปทำงานแล้วต้องลาหยุดแล้วทั้งหมดนี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าผัสสะของ Sense of Life สิ่งที่มันเป็นข้อสำคัญก็คืออะไรมันมีมาตั้งแต่เกิดครับเด็กทุกคนถ้าเราไปสังเกตคนที่มีลูกอ่อนหรือมีหลานตัวเล็กๆอยู่เนี่ยสังเกตว่าเด็กทุกคนเนี่ย Sense of Life ดีมากเขาจะหลับเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาในช่วงที่เป็นเด็กแดงก็คืออายุไม่กี่วันอาจจะตื่นทุก2ชั่วโมงเป๊ะเลยครับนะถ้าคนไหนตื่นทุก2ชั่วโมงเราแทบไม่ต้องจับเวลาเลยทุกครั้งที่เขาร้องอยากกินนมทุกครั้งที่เขาร้องอยากขับถ่าย จะมาเป็นเวลาอย่างแม่นยำเพราะฉะนั้นมันจึงมีหลักคิดอันหนึ่งว่า Sense of Life ทำงานเป็นจังหวะเป็นริทึมมีจังหวะที่แน่นอนคราวนี้พอเราโตขึ้นต่างหากล่ะที่ตัวเราเองอะพอเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราจะไม่ฟัง Sense of Life ของเราอีกต่อไปถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นเราเรียกว่า work life ไม่ balance นะฮะ <laughs> การที่เราไม่เชื่อ Sense of Life เป็นระยะเวลานานนั่นแหละคือตัวที่ทำให้เรามีปัญหาสุขภาพเสื่อมโทรมในระยะยาวเราต้องมาดูแล Sense of Life ไม่ทำลายมันโดยใช้ชีวิตให้เป็นจังหวะครับ จังหวะชีวิตที่สำคัญสำหรับเด็กโดยเฉพาะเด็กเล็กเนี่ยนะฮะจะทำให้เราเลี้ยงลูกได้ง่ายมากนะครับเพราะเขาจะกินเป็นเวลานอนเป็นเวลาให้ดูจังหวะเป็น 3-4 ช่วงเวลาจังหวะใน 1 วันตื่นนอน ควรจะเป็นเวลาเดิมหรือใกล้เคียงเดิมกินข้าวเช้าก็กินเป็นเวลาไปโรงเรียนนะไปวิ่งเล่นนะครับแล้วก็เสร็จแล้วตอนเที่ยงก็กินอาหารในเวลาแล้วก็พอตอนบ่ายก็เอาเข้านอนใช่ไหมเด็กเล็กๆยังต้องการการนอนแล้วก็ตื่นมาล้างหน้าล้างตานะครับแต่งตัวกลับบ้านคุณพ่อคุณแม่มารับ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทำตัวมารับเป็นเวลาด้วยนะครับไม่งั้นเด็กบางคนจะมีความไม่มั่นใจเด็กนั้นก็จะเป็นเด็กที่ไม่ไว้วางใจแล้วครับก็กลายเป็นว่าพอจะไปส่งโรงเรียนอีกวันหนึ่งก็เกาะแข้งเกาะขาไม่ยอมเข้าโรงเรียนเป็นไงครับไปโรงเรียนยากอีกต่างหากเพราะเราไม่ทำตัวให้สอดคล้องกับ Sense of Life ของเด็กเรานี่เองตัวเราต่างหากล่ะพ่อแม่ผู้ปกครองต้องมาช่วยกันทำตัวให้เป็นจังหวะตามสิ่งที่ เด็กคนหนึ่งต้องการ ถ้าเราทำอย่างนี้จันทร์ถึงศุกร์ได้อย่างเรียบร้อย เด็กคนนั้นก็จะเลี้ยงง่ายมากๆเลย ปัญหาก็เกิดขึ้นเมื่อไรก็ตามที่เราไปเสียจังหวะในช่วงเป็นช่วงสุดสัปดาห์ครับ เพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งนะมีข้อแนะนำคือตอนเสาร์อาทิตย์ควรจะมีตารางเวลาใกล้เคียงกับที่เราส่งเขาไปโรงเรียนนั่นแหละนะครับเพื่อให้เขาสามารถที่จะรักษาจังหวะของเสาร์และอาทิตย์ได้พอวันอาทิตย์เข้านอนเป็นเวลาตื่นมาตอนเช้าวันจันทร์ก็จะตื่นง่ายไม่ต้องลากกันเยอะออกจากเตียงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเริ่มเห็นเทคนิคไหมครับว่าการที่จะเลี้ยงลูกให้ได้ง่าย เราต้องรักษาจังหวะของทุกวันให้ดีขึ้น การแพทย์ที่ให้การศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของจังหวะชีวิตและเวลาเนี่ยเราเรียกว่า chronobiology การแพทย์ที่เน้นศึกษาการขึ้นลงและเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนต่างๆ หรือการทำงานของอวัยวะให้สอดคล้องกับจังหวะของเวลา เช่นในตอนเช้านะครับประมาณ 8 โมงเช้าช่วงสายๆ จะมีการหลั่งฮอร์โมนตัวหนึ่งที่เรียกว่าคอร์ติซอลนะครับบ่ายๆ เย็นๆ ค่ำๆนะช่วงนั้นก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนบางอย่าง เริ่มมีเมลาโทนินค่อยๆเพิ่มขึ้นโดยสูงที่สุดประมาณ 3 ทุ่มนะครับตามจังหวะของแสงตะวันที่หายไป ตอนนั้นเองเราจะเริ่มมีอาการง่วงนอนนะครับแล้วเข้าสู่การนอนหลับ ในตอนที่เรานอนหลับก็จะมีการหลั่งฮอร์โมนออกมานะโดยเฉพาะฮอร์โมนที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมร่างกาย การเสริมให้ร่างกายเจริญเติบโตที่เรียกว่า growth hormone ไอ้ growth hormone นี่แหละครับเด็กๆต้องการนะครับแม้แต่ผู้ใหญ่เองต่อให้เป็นผู้ใหญ่สูงอายุก็ต้องการ growth hormone ครับเพราะว่า growth hormone เนี่ยการที่เรานอนหลับดีเนี่ยมันมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะทำให้ร่างกายซ่อมแซมตัวเอง ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ รวมถึงเรื่องของการทำให้ภูมิต้านทานของเราแข็งแรงด้วย ก็เป็นตัวพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าการนอนหลับที่ดีนี่แหละทำให้ภูมิต้านทานแข็งแรงทำไมเราถึงนอนหลับดีหรือไม่ดีล่ะ ก็เพราะว่าฮอร์โมนตัวสำคัญนะก็คือตัวเมลาโทนินนั่นเอง เมลาโทนินเนี่ยถูกสร้างนะครับหลายปัจจัย ปัจจัยอันหนึ่งก็คือสร้างมาจากเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารที่อยู่ในลำไส้ของคนเรานะฮะเด็กหลาย ๆ คนที่มีปัญหาเรื่องของความนอนไม่ดี ภาวะภูมิต้านทานไม่ปกติ เราอาจจะต้องไปดูที่อาหารการกินของเขานะที่บอกว่าเรื่องของลำไส้มีความปกติหรือเปล่า อาจจะต้องกินอาหารที่มันช่วยทำให้ มีไทโรซีนเยอะๆหน่อยนะฮะสร้างเมลาโทนินที่ดีก็จะทำให้เรื่องของการนอนหลับดีขึ้นภูมิต้านทานดีขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าการกินนอนนะให้เป็นเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเด็กเล็กเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างมากเลยทีเดียว ไม่งั้นถ้าเขาโตขึ้นไปโดยที่เราไม่เคยฝึกให้เขามี sense of life หรือผัสสะของการมีชีวิตชีวาที่ดี ก็จะเป็นคนที่ทำงานแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้ทำงานหามรุ่งหามค่ำ work life ไม่ balance และทำให้สุขภาพของเขาแย่ในระยะยาว ดังนั้นพ่อแม่ครับเริ่มตั้งแต่เด็กๆ ฝึกเขาให้ดีด้วยผัสสะ sense of life ก็จะช่วยให้สุขภาพของเขาดีในระยะยาวครับ